คณิตศาสตร์ ง่าย นิดเดียว
สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูอ๊อฟจะมาพูดถึงนะครับในเรื่อง เซตนะครับซึ่งเป็นเนื้อหา ในบทที่หนึ่งนะครับของ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับของนักเรียนม สี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อหาในเรื่องเซตเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกันว่าเซตคืออะไรนะครับผม ไปดูกันเลยครับ นะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องเซตนะครับอันแรกที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักความหมายของมันนะครับว่าเซตเนี่ยมันคืออะไรนะครับสามารถเขียนในลักษณะใดได้บ้างนะครับแล้วก็ประเภทของเซตนะครับมีอะไรบ้างเนาะนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการระหว่างเซตนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซตนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับครูอ๊อฟจะพูดถึงในเรื่องของเซตกันก่อนนะครับมาดูความหมายกันก่อนเลยนะครับนักเรียนนะ สำหรับเซตนะครับนะ เซตคือกลุ่มนักเรียนนะครับเซตคือกลุ่ม กลุ่มของสิ่งต่างๆนะกลุ่มของสิ่งต่างๆและเมื่อกล่าวถึงกลุ่มใดแล้วจะสามารถ ทราบได้แน่นอนว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่มและสิ่งใดอยู่นอกกลุ่ม นะครับ ดังนั้น keyword สำคัญนะครับในเรื่องเซตอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจนะครับว่า ไม่ว่าเราจะเรียนเรื่องใดก็ตามนักเรียนนะครับเราจะต้องจับ keyword สำคัญให้มันได้นะซึ่ง keyword สำคัญในเรื่องเซตความหมายของมันนะเซตคือกลุ่ม นักเรียนเซตคือกลุ่ม เซตคือกลุ่ม ของสิ่งต่างๆแต่ให้จำง่ายๆสั้นๆคือเซตคือกลุ่ม นะครับอย่างเช่นเซตของนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งก็ถือว่าเป็นเซตของม สี่ทับหนึ่งเราจะไม่พูดถึงม สี่ทับสองม สี่ทับสามหรือระดับชั้นอื่นๆนะครับหรือว่าเซตของ วันในหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยเราก็จะพูดถึงเฉพาะวันจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แค่นั้นนะครับเราจะไม่พูดถึงสิ่งอื่น นะครับหรือว่าเซตของ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเงี้ยนะครับเราจะไล่ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับโอเคเนาะนี่คือลักษณะของเซตดังนั้น นะครับในสไลด์นี้ให้นักเรียนทำความเข้าใจเลยว่าเซตความหมายของมันนะเซตคือกลุ่มเซตคือกลุ่ม นะครับเนาะ นะครับกลุ่มของสิ่งต่างๆเซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆนะครับแค่นั้นเอง ดังนั้นถึงแม้ความหมายมันจะยาวแต่นักเรียนจับ concept ให้มันได้นะครับว่าเซตมันคือกลุ่ม เนาะซึ่งการเขียนชื่อเซตนะ ฟังให้ดีนะการเขียนชื่อเซตเราจะใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เท่านั้น นะครับใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่อย่างเช่นตัว A ตัว B ตัว C จนถึงตัว Z นะครับโอเคนะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้น นะครับ ต่อไป นะครับ เซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆโดยสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นนะครับสิ่งที่อยู่ในเซตเนี่ยนะเราเรียกว่าสมาชิก เราเรียกว่าสมาชิกอย่างเช่น ครูอ๊อฟกำลังพูดถึง เซตของนักเรียนชั้นม สี่ทับสอง ใน A ใน B ใน C นะครับหรือว่านักเรียนที่ดูคลิปนี้อยู่นะสมมตินักเรียนอยู่ม สี่ทับสอง นะครับก็ถือว่านักเรียนเป็นสมาชิกของเซตนักเรียนม สี่ทับสอง นะครับเราจะไม่พูดถึงสมาชิกคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในม สี่ทับสอง นะครับดังนั้นนักเรียนทุกคนนะครับที่อยู่ในม สี่ทับสองก็ถือว่าเป็นสมาชิกของเซตม สี่ทับสอง นะครับดังนั้นนะครับเราต้องมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นสมาชิกนักเรียน ความเป็นสมาชิกเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับตัว E นะครับเนี่ย นะครับลักษณะคล้ายๆตัว E นะแต่ถ้าไม่เป็นสมาชิก มันก็จะเป็นลักษณะตัว E แล้วก็มีขีดขั้นแบบนี้ นะครับขีดขั้นแบบนี้ นะครับดังนั้นในเซตใดๆก็ตามจะต้องมีสมาชิก ซึ่งสัญลักษณ์แทนสมาชิกก็คือตัว E ตัวใหญ่แบบนี้ และถ้าไม่เป็นสมาชิกก็แทนด้วยแบบนี้ นะครับแทนด้วยลักษณะแบบนี้ นะ ถ้านักเรียนยังฟังและยังไม่เข้าใจในเรื่องความหมายในเรื่องเซตนักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูได้ตลอดนะครับเนาะ ต่อไป ให้ A นะครับแทนเซต ของตัวอักษรที่เป็นสระ ในภาษาอังกฤษนักเรียนสระในภาษาอังกฤษก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง A E I O U ซึ่งสามารถเขียนแบบแจกแจงสมาชิกทุกตัวของเซต A ซึ่งการเขียนเซตเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงใน อี พี ถัดไปนะครับใน อี พี นี้ครูอ๊อฟจะพูดถึงในส่วนของความหมายก่อน นะครับนักเรียนเนาะ นะอย่างเช่นเซต A ประกอบด้วยสมาชิกคืออะไรบ้างก็คือ A E I O แล้วก็ U สิ่งที่อยากจะบอกนักเรียน เมื่อเราพูดถึงเรื่องเซตนักเรียน พอเราพูดถึงเซตนักเรียนจะต้องนึกถึงวงเล็บปีกา วงเล็บปีกา นะนักเรียนลองเขียนดูนักเรียนหลายคนเรียนเรื่องเซตเขียนปีกาไม่เป็นนะครับเรียนลองเขียนดูก็ได้นะนะครับว่าเราเขียนได้หรือไม่ นะครับโอเคนี่คือเซต A นะเห็นไหมแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับอันนี้เป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะนะซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง เนาะให้ B แทนเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ นะครับวันในหนึ่งสัปดาห์ก็ประกอบไปด้วยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ไหมครับเนี่ยซึ่งแต่ละตัวเนี้ยอาทิตย์จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เหล่านี้เราเรียกว่า สมาชิกนักเรียนเราเรียกว่าสมาชิก โอเคนะเราเรียกว่าสมาชิกซึ่งสัญลักษณ์แทนสมาชิกก็คือตัว E แบบนี้ ถูกไหมครับก็คือตัว E ลักษณะแบบนี้ นะครับว่าขอผ่านตรงนี้นะ นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม ต่อไปให้ C แทนเซตของจำนวนนับ นะซึ่งเรื่องจำนวนนับอะไรต่างๆเนี่ยระดับม.ต้นนักเรียนก็น่าจะเคยเรียนผ่านมาแล้วนะครับจำนวนนับสัญลักษณ์ของมันก็คือตัว n สัญลักษณ์จำนวนนับคือตัว n นักเรียนจำนวนนับก็ประกอบด้วยสมาชิกคืออะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม เรื่อยไป จนถึง infinity นักเรียนไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเราสามารถเขียนนะครับเขียนเซต C เนี่ยนะครับแบบแจกแจงสมาชิกได้แบบนี้ C ประกอบด้วยสมาชิกคือเซตของหนึ่ง สอง สามเรื่อยไปจนถึง infinity เลยไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้ นะจุดสามจุดตรงนี้ทำให้เราทราบว่ามีสมาชิกตัวอื่นต่อไปอีกไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมไปเรื่อยๆเลยแบบนี้เนาะ อ่าต่อนะครับ อย่างเช่นเซตของคนเรียนเก่ง ในห้องนี้ใครเรียนเก่งบ้างนะครับคนที่ดูคลิปนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราที่ดูตรงนี้นะจะเป็นคนที่สนใจเรียนแล้วก็เป็นคนเรียนเก่ง นะครับเซตของคนสวย นะครับเซตของจำนวนที่เป็นตัวประกอบของสาม นะครับเซตของจำนวนคู่ นะครับเซตของจำนวนคี่ เซตของเดือนที่มีสามสิบวันเหล่านี้นะครับในเมื่อ เมื่อใดก็ตามที่เรียนเห็นคำว่าเซต ซึ่งคำว่าเซตเนี่ยมันไม่ได้เรียนเฉพาะในในบทเรื่องเซตนะ เราอาจจะเจอคำว่าเซตในบทอื่นๆด้วยนะครับนักเรียน นะอย่างเช่นจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้อะไรแบบนี้นะครับพอพูดถึงเซตครูบอกแล้วนักเรียนจะต้องนึกถึงวงเล็บปีกา ให้ต้องนึกถึงวงเล็บปีกานะครับเรื่องเซตเนาะ โอเค อ่ะสำหรับใน อี พี นี้นะครับนะครูอ๊อฟก็ได้พูดถึงในส่วนของ ความหมายของเซตนะครับแล้วก็ ลักษณะ ตัวอย่างนะครับของเซตว่ามันเป็นยังไงนะครับดังนั้นถ้านักเรียนดู อี พี นี้แล้วยังไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับมาดูได้ตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ